ครับผมนะครับพี่น้อง ครับสำหรับเสาร์วันนี้ก็มาพบพอผมครับกับหมิงพันธุ์ข้าว และหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายครับ ครับสำหรับเสาร์วันนี้กับพาพี่พี่น้องครับมาอัปเดตนะครับ แปลงเมล็ดพันธุ์นะครับข้าวเจ้าหอมอรวี นาดำหนึ่งต้นนะครับ ครับกาเสร็จสิ้นไปแล้วครับสำหรับ ขั้นตอนการปักดำนะครับ ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ ดำต้นเดียวแบบห่างๆนะครับสำหรับปีนี้ใส่คำว่าห่างๆนะครับ ก็ด้วยปัจจัยหลายอย่างนะครับ หนึ่งก็คือพิสูจน์พันธุกรรมเขานะครับว่า เอ่อสันเท่าดำห่างนะครับ อัตราการแตกกอหรือว่าผลผลิตผลเสียซ้ำใด สองนะครับ เอ่อ ผมตกกาแห้ง นะครับหญ้าค่อนข้างจะหลายนะครับนี่ครับ หญ้าหนวดปลาดุกนะครับ หญ้าห้างกา นะครับค่อนข้างจะหลาย นะครับ กะ ทีมโลกกาให้กับโลกยากแน่ นะครับหลังๆก็ได้โลกเองถอนเอง นะครับกะ เลยขยับขยายออกนะครับ สำคัญคือ อัตราการบริการกะมาละสิบบาทครับปีนี้เริ่มต้นสิบบาทนะครับ ครับนี่แหละครับนาดำหนึ่งต้นนะครับ ข้าวเจ้าหอมอรวี ปักดำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านะครับ ครับสำหรับพื้นที่นี้ก็ประมาณ เอ่อเกือบสองไร่นะครับสำหรับไร่นี่ ทันร่วมต้นนั้นนำก็จะประมาณสองไร่ นะครับ ปกติจะ ใส่ กาอยู่ประมาณ ร้อยถึงร้อยยี่สิบนะครับทันมัดกาเจ้าของเองก็จะใส่ร้อยหนึ่ง นะครับถ้ากาเพิ่นถอนไห้ลกไห้ก็จะใส่อยู่ร้อยยี่สิบนะครับ กับประมาณเฉลี่ยประมาณ ไร่หนึ่งหาถึงหกสิบมัดนะครับกับปกติก็อยู่ที่ห้าสิบมัด นะครับแต่ว่า ปีนี้ดำห่างขึ้นมาหลายเติบนะครับนี่แหละครับ นี่ครับ หนึ่งต้นนะครับ กีบกระต้นนะครับเข็มกระต้น แลบกระต้นพอดีกระต้นนะครับ ใส่กาทั้งเวิร์ดอยู่ ให้นี่หกสิบห้าเอ้ยหกสิบเก้ามัดนะครับ ตีซะเจ็ดสิบมัดนะครับ หารแบบเครื่องๆกระตกไลหนึ่ง หรือว่าทั้งให้นี่นะครับ ประมาณสามสิบห้ามัดนะครับต่อไล ถ้ารวมให้นะนำนะครับให้นะสิบหกมัด ตกอยู่แปดสิบห้ามัด นะครับแปดสิบห้ามัดหารสองไลก็อยู่ที่ สี่สิบสองมัดเครื่องนะครับสี่สิบสองมัดสี่สิบสามมัด ก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่คำนวณไว้ นั่นก็คือไร่หนึ่งสี่สิบมัดนะครับ นะครับสำหรับหน้าห่างนะครับดำห่าง กะห่างแห้งเติบอยู่ครับแต่ว่า ผมก็มั่นใจในหนึ่งก็คือพันธุกรรม สองก็คือ เอ่อการบำรุงดูแลดินนะครับเพราะว่า ขนขี้ควายนะครับหรือว่าปุ๋ยคอก ใส่เต็มอัตราศึกนะครับสำหรับปีนี้คิวนี่นะครับปีนี้เป็นคิวของหน้านี้ นะครับให้ข้างบนพุ่นกะ เวชสันตระนะครับ ดำปกติครับตัวนั้นดำปกติ นะครับ เขียวแล้วครับพุ่นครับเขียวแล้ว ครับก็ใส่เวลาอยู่สองอาทิตย์นิดๆนะครับด้วยเหตุผลก็คือ เอ่อกาหญ้าหลายนะครับก็เลยถอนบ่ได้ นะครับบ่แม่นว่าโรคยากนะครับหญ้ามันหลาย นะครับ จะตามสภาพครับ ปกติผมจะดำอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสองมื้อนะครับ สำหรับทุ่งนี้ ทั้งหมดทั้งมวลตีกลมๆซะหาไร่นะครับกับประมาณ ไร่หนึ่งสองมื้อนะครับก็คือ ไถปั้นขาดมือหนึ่ง นะครับแล้วก็ปักดำมือหนึ่งครับโดยเฉลี่ยก็ดำมือละไร่ นะครับก็คือดำเอง นะครับ วงเล็บคนเดียวนะครับแต่ว่าจ้างเพิ่นถอนกาให้ นะครับ อันนี้คืออัปเดตนะครับ สำหรับทุ่งนี้ก็จะปลูกทั้งหมดอยู่สองสายพันธุ์นะครับ ให้ข้างบนปีกายปลูกน่านหาเก่าเบอร์สิบแปดปีนี้ปลูก อ่าข้าวเจ้าหอมเวสสันตระนะครับให้นี่ปีกายปลูกหอมขาววิสุทธิ์ปีนี้ปลูก ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับส่วนหอมขาววิสุทธิ์จะไปปลูกพุ่นครับ สามไฮใหญ่อยู่พุ่นครับฟังติดคลองน้ำนะครับ คลิปก่อนหน้าได้รีวิวนะครับเดี๋ยวตอนปักดำจะพาพี่น้องไปชมอีกเทื่อหนึ่ง นะครับก็คืออยู่สองสายพันธุ์ นะครับเอ่อ ให้นี่ที่เป็นตะกร้านะครับ หญ้าได้หลายก่อนหนานะครับกับปั้น เรียบร้อยแล้วนะครับคุบลง นี่ครับนาดำหนึ่งต้นแบบห่างๆนะครับ นี่ครับอันนี้ ผึ่งดำแล้วนะครับทางเที่ยวรถตัวนี้เริ่มเขียวแล้วครับ เริ่มสิถอดหางไก่แล้วนะครับ ตัวนี้ผึ่งดำ ครับสำหรับให้นี่ ผมจะปลูกเป็นแปลงทดลองนะครับ ก็คือ ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ ครึ่งหนึ่ง ส่วนทางนั้นจะเป็น หอมสยาม นะครับ พอดีกามันเหลืออยู่ สี่มัดนะครับ ก็เลยเอามาดำ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ นี่ครับห้อยแบงครับ ห้อยแบงไว้ประมาณ สองฟุตนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับที่เห็นเขียวๆอ่อนๆนี่คือ ข้าวเจ้าหอมสยามนะครับ อันนี้อายุสามอาทิตย์นะครับไปถอนมาก่อน นะครับถอนมาสองมัดนะครับก็เหลืออยู่น้อยหนึ่งครับบ่ทันแล้วประมาณกำหนึ่ง นะครับก็จะมาเทียบให้พี่น้องเบิ่งว่า ความสูงความต่ำนะครับห่วงเม็ด นะครับระหว่างข้าวเจ้าหอมอรวี กับข้าวเจ้าหอมสยาม นะครับและสำคัญจะเทียบกับมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ มะลิหนึ่งศูนย์ห้านี่คือหน้าพี่น้องนะครับบ่แม่นหน้าผมนะครับเป็นหน้าน้องชาย นะครับอันนี้คือขั้นแดนเขตแดนกันนะครับฟังทางนี้ของเพิ่นเป็นหน้าวาน นี่ครับ ก็จะได้มาเทียบกันนะครับก็เลย เอ่อเอามาปักดำเพื่อเป็น แปลง จะบอกว่าทดลองกับเป็นการพิสูจน์ละกันนะครับเป็นการเทียบ นะครับแล้วก็เป็นคำตอบให้พี่น้อง เพื่อความชัดเจนนะครับมันจังบ่ต้องยาก ถามว่าเออห่วงเทียบกับตัวนั้นเป็นจังได นะครับหอมสยามเทียบกับมะลิเป็นแนวใด นะครับก็คือขามขั้นหน้าเทียบกันเลย หอมสยามเทียบกับหอมอรวีเป็นจังไดมะลิหนึ่งศูนย์ห้ากับ หอมอรวีเป็นจังได แล้วก็เทียบกับเวชสันตระเป็นจังไดนะครับ ผมก็เลยเอาคำตอบมา ไว้ ทาคำถามพี่น้องเลย นะครับ ก็คือเอามา ตอบแต่ว่าท่านถามนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นข้าวเจ้าหอมเวชสันตระนะครับ หนึ่งต้นนะครับ ตัวนี้ดำปกติครับ นี่ครับดำปกติจะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณแขนหนึ่งสามต้นนะครับ นี่ครับถอดหางไก่แล้วครับ ก็ เอ่อเป็นตะกร้านะครับจะดำสาสุดนะครับให้จริงดำอยู่คุณครับ นี่ครับ กะอันนี้กะฝากติดตามนะครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นตะกร้า ตัวนี้เป็นเวชสันตระนะครับเป็นข้าวเจ้านะครับพอเป็น ข้าวเหนียวเราแตกนะครับ แม่เป็นมะลิหนึ่งศูนย์ห้า นี่ครับก็จะมาเทียบกัน กับมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเป็นแนวใด ฝั่งนี้ก็เทียบกับ หอมสยามเป็นแนวใด นะครับฝั่งตัวพุ่นก็เทียบกับ หอมอรวี นะครับสำหรับ สองให้น้อยๆนี่ก็คือ เอาไว้เทียบนะครับเอาไว้เปรียบเทียบเอาไว้ให้พี่น้อง ชมกันแบบจ้าๆนะครับ ก็คือ บ่ต้องถามยากนะครับบ่ต้องหาคำตอบยากก็คือให้เห็นด้วยตา นะครับว่ามันเป็นแนวใด นี่ครับเหลืออยู่น้อยหนึงนะครับเดี๋ยวจะถอนมา อ่า ปักดำต่อนะครับก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับคิวต่อไป นะครับก็จะเป็นกขยี่สิบสี่นะครับหรือว่าสกลเจ็ดสอง นะครับก็จะดำอยู่ประมาณสองหม่องนะครับ หม่องแรกก็คือนาเทียงนา นะครับที่ตกกาไว้ นะครับอีกหม่องหนึ่งก็จะเป็นนาอีกแปลงหนึ่งนะครับเตรียมแปลงไว้ประมาณสองไร่ นะครับช่วงนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับแต่ว่าบ่ตกตกพ่อ พ่อบ่เป็นน้ำเป็นนวลนะครับก็จะดำตาม แปลงหน้านะครับที่มีตัวใดมีน้ำพอดำใดก็จะดำไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากตอน เอฟ ซี แฟนเพจนะครับอีพออีเมลุงอาปานาบาวนะครับสำหรับ ข้าวเจ้า หอมเวสสันตระและข้าวเจ้าหอมอรวี นะครับ ตอนนี้ปีทำการปักดำเสร็จสิ้นแล้วนะครับ คิวต่อไปก็จะเป็นกขยี่สิบสี่ นะครับหอมสยาม นะครับหอมขาววิสุทธ์ นะครับแล้วก็ข้าวเหนียวขีบเดียว ตามด้วย หอมผักกาดลำดวน นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ประมาณนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดตประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ